อันตรายหน้าผาสูงชัน โอ้ยวิวสวยมากเลยค่ะ แม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งนั้นจะเป็นประเทศลาว ภูเขาสูงชันเลย ลมแรงมากเลยค่ะ ผาโศก แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่ในเขตอำเภอโขงเจียม ฝั่งโน้นจะเป็นประเทศลาว มีแม่น้ำโขงกั้นแดนเขตแดนนะคะ โอ้ตอนนี้ลมแรงค่ะ วิวสวยมาก เดี๋ยวไปเบิ่งดอกไม้งามๆกันค่ะ
มันลึกมาก มันลึกมาก มันลึกมากเลย
ตรงนี้เป็น
ลึกมาก
เป็นแอ่งสำหรับเล่นน้ำนะคะ
นี่ตรงนี้เล่นได้ไหมนี่
ลงอาบน้ำได้ น้ำใสแจ๋วเลย สาหร่ายสวยๆ
แจ้งจริงพี่ ลงไปดูดิลึกไหม มันแรงบอก
เหมือนผักขะแยงแต่ไม่ใช่
นี่ตรงนี้พอตรงนี้มันลึกมากเลยโอ้ไอ้ว่าเป็นข้างล่างคุ้มกว่าเนี่ยไม่ข้างล่างคุ้มกว่านะ
ไหนมันลึก
ข้างล่างไม่ลึก
ไหน
ความงามตามธรรมชาตินะคะ ต้นนี้เป็นบักเดือป่า โอ้ย สวยงามเลย กระบองเพชรค่ะขึ้นเองตามธรรมชาตินะ พุ่มนี้ใหญ่เลย ขึ้นเองตามธรรมชาติ ก็งามแบบตามธรรมชาติ ทุ่งดอกหญ้าสวยๆ แถวนี้มันจะเป็นเขต อุทยานแห่งชาติแก่งตะนะนะคะ เขตอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี จบด้วยดอกหญ้าสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ